Mister T Football สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงหลังเกมนัดชิงคาราบาวครับ ที่นิวคาสเซิลสามารถเอาชนะลิเวอร์พูลได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างในเกมนัดนี้ เกมนัดชิงคาราบาวครับนะครับลิเวอร์พูลวันนี้ถือว่าจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบมาเลยทีเดียว ทั้งเวอร์กิลฟานไดโกนาเต้โมฮัมเหม็ดซาร่าหลุยส์ดีอาร์ตกองหน้าเป้าก็เป็นอ่าเดียโกโจต้าแม็กอลิสเตอร์โซบัสไลกาเฟนแบกแล้วก็โรเบิร์ตสันทางขวาเนี่ยเทนบาดเจ็บก็เป็นคอนซ่าตามรายงาน ผู้รักษาประตูเนี่ยครับไม่ใช่พ่อหมีอย่างอลิสันเบเกอร์แต่เป็นลูกหมีอย่างเควินเคเลเฮอร์ส่วนทางด้านผู้เล่นของนิวคาสเซิลก็จัดชุดใหญ่มาแบบจัดหนักจัดเต็มเช่นกันครับผู้รักษาประตูก็เป็นนิกโป๊ปกองหลังก็ฟาเบนแชร์คู่กับแดนเบิร์นมีที่เปียแบ็คขวาแบ็คซ้ายก็จะเป็นลิฟฟาเมนโตนะครับกองกลางก็จะมีทั้งบูโน่กิมมาไลโตนาลีแล้วก็โจลินตันแดนหน้าสามตัวก็เป็นจาคอบเมอร์ฟี่หน้าเป้าก็เป็นอเล็กซานเดอร์อีซัคครับส่วนทางด้านขวาทางด้านซ้ายเนี่ยก็เป็นฮาวิบานเริ่มเกมมาครับนัดนี้ถือว่านิวคาสเซิลทำเกมได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ คือทุกคนเนี่ยวิ่งไล่บอลกันแบบโอ้โหต้องการคว้าแชมป์จริงๆโดยเฉพาะอ่าโดยเฉพาะครับบูโน่กิมาไลกองกลางกัปตันทีมครับวันนี้ผมถือว่ากองกลางชาวบราซิลเนี่ยโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมมากๆครับทั้งเข้าบอลได้หนักหน่วงทั้งแบบ ตัดบอลตรงกลางได้ดีโอ้โหสกัดบอลจากลิเวอร์พูลได้ดีมากครับบูโน่กิมาไลวันนี้ส่วนทางด้านลิเวอร์พูลวันนี้ครับดูทรงแล้วโอ้โหเล่นเกมไม่เป็นซองอ่า <laughs> เล่นเกมไม่เป็นทรงต่อบอลขึ้นไม่ได้ บอลเนี่ย ไปได้แค่แดนกลางสุดท้ายก็ต้องติดทางนิวคาสเซิลหรือไม่ก็เคาะคืนกลับหลังครับบอลไม่ถึงแดนหน้าเลยครับวันนี้โมฮัมเหม็ดซาร่าวันนี้ถ้ากล้องที่สนามไม่จับภาพหรือว่า ไม่ซูมเข้าไปที่ตัวแกเนี่ย ผมไม่เห็นแกในสนามนะครับโมฮัมเหม็ดซาร่าวันนี้โอ้โหหายไปในเกมเลยครับโมฮัมเหม็ดซาร่า เดียโกโจต้ากับหลุยดีอาร์ตก็ทำอะไรไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันกองกลางวันนี้แม็กอลิสเตอร์ก็โชว์ฟอร์มใหม่ดีกาเฟนแบกก็เป๋เป๋โซบอสไลก็ไม่ค่อยได้บอลสักเท่าไหร่ขนาดวิ่งเยอะขนาดนี้นะครับกองหลังวันนี้โกนาเต้เนี่ยครับดูออกที่สุดเลยว่าเป๋กว่าเพื่อนเลยครับโกนาเต้คอนซ่าก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีครับวันนี้โรเบิร์ตสันก็มาตรฐานของแกนะส่วนเควินเคเลเฮอร์ที่ได้รับโอกาสเป็นตัวจริงในวันนี้ก็พยายามสุดความสามารถแล้วนะครับ ในเกมนะครับผมนิวคาสเซิลมีโอกาสทำประตูลิเวอร์พูลเนี่ยหลายครั้งครับโดยเฉพาะจากลูกเตะมุมครึ่งแรกนิวคาสเซิลได้ลูกเตะมุมถึงหกครั้งลิเวอร์พูลได้ลูกเตะมุมแค่ครั้งเดียวเท่านั้นและไอ้ลูกที่แดนเบิร์นมงเนี่ยมันเหมือนที่นิวคาสเซิลน่ะน่าจะซ้อมกันมาเป็นอย่างดีเพราะว่า ทางทางคนเตะมุมทั้งบูโน่กิมไลหรือว่าโตนาลี่เนี่ยพยายามเตะมาที่เสาสองให้แดนเบิร์นเนี่ยที่ตัวสูงที่สุดในทีมนะครับอยู่เสาสองแล้วพยายามหม่งเข้าไปตรงกลางและให้เพื่อนเนี่ยโฉบเข้ามาหม่งเข้ามาทำประตูหรือว่าถ้าแดนเบิร์นหม่งได้ก็หม่งทำประตูไปเลยสุดท้ายแดนเบิร์นครับสามารถหม่งทำประตูได้จริงๆในนาทีที่สี่สิบห้าของเกมช่วงครึ่งแรกครับก่อนจะหมดเวลา แดนเบิร์นครับ รับลูกเตะมุมจากเพื่อนมาแล้วก็หม่งเต็มหัวไปที่เสาสองเควินเคลเลเฮอร์ครับสุดเหยียดจริงๆครับโอ้โหไปไม่ถึงผมไม่รู้นะว่าถ้าเป็นพ่อหมีอย่างอลิซอนเบเกอร์ลูกนี้จะช่วยทีมลิเวอร์พูลได้หรือเปล่าจบเกมในครึ่งแรกลิเวอร์พูลตามหลังนิวคาสเซิลอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ ครึ่งหลังเริ่มเกมได้ยังไม่ถึงสิบนาทีครับในนาทีที่ห้าสิบสองนิวคาสเซิลบวกสกอร์อีกหนึ่งตรงฮะนำลิเวอร์พูลเป็น สองศูนย์ จากอเล็กซานเดอร์อีซักกองหน้าตัวเก่งของทีมฮะเหมือนว่าบอลน่ะมันคุกคิกคุกคิกอยู่ริมเส้นทางกลับขวานะแล้วมันตีเข้ามาตรงกลางแล้วอีซักตวัดยิงเข้าไปเลยครับลิเวอร์พูลถูกนิวคาสเซิลนำสองประตูต่อศูนย์ฮะยังไม่ถึงนาทีที่หกสิบดีเลยอาร์เนอร์สล็อตครับไม่รีรอครับต้องดึงตัวสำรองครับขึ้นมาเพื่อจะเปลี่ยนผู้เล่นในสนามและสองคนแรกที่ได้ลงก็อ่าก่อนก็จะเป็นเคอร์ติสโจนกับดาวินนูเยสนะครับดาวินนูเยสเนี่ยลงไปแทนอ่าลุยดีไอเดียโกโจต้าครับส่วนเคอร์ติสโจนเนี่ยลงไปแทนอิบราฮิมโกนาเต้ครับโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยว่าโกนาเต้จะโดนเคอร์ติสโจนเปลี่ยนตัวมาแทนนะครับแล้วก็ปรับแผนกันเหมือนจะเป็นคอนซ่าเนี่ยไปยืนแบ็คขวาเอากาเฟนแบกไปยืนเซนเตอร์เอาโจนไปเล่นกลางแทนนะครับ ลิเวอร์พูลครับบุกยังไงก็บุกไม่เข้าเจาะไม่เข้าครับโมฮัมเหม็ดซาร่าเนี่ยครึ่งหลังเนี่ย จับบอลผมนับครั้งได้เลยครับไม่เกินหกทีแน่นอนโมฮัมเหม็ดซาร่าในครึ่งหลังได้บอลไม่เกินหกทีอย่างแน่นอนดาวินนูเยสลงมาก็ยังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอัน ส่งเคียซ่าส่งฮาวิเอเลียตลงมาส่งกักโปลงมาก็ยังไม่มีอะไรที่มันดีขึ้นนะครับอาจจะมีเกมหวือหวานิดนึงเพราะว่ามีเวอร์กิลฟันไดเนี่ยจากกองหลังต้องขึ้นมาเล่นหน้ามาช่วยลูกโหม่งกลางอากาศครับเพื่อจะทำประตูได้จากลูกกลางอากาศนะ สุดท้ายในนาทีที่เก้าสิบบวกสี่ครับเป็นเคียซ่าตัวสำรองสามารถทำประตูตีตื้นให้ลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งต่อสองโอ้โหตอนนั้นต้องเช็ค วี อาร์ กันอยู่พักหนึ่งเหมือนว่าจะล้ำหน้านะฮะสุดท้ายไม่ล้ำ ทดเวลาแปดนาทีลิเวอร์พูลเหลือเวลาอีกสี่นาทีที่จะติดตามตีเสมอนิวคาสเซิล สุดท้ายก็ทำไม่ได้ครับอ่าก็ต้องชื่นชมพวกตัวสำรองของนิวคาสเซิลที่ลงมาด้วยนะครับทั้งวิลสันทั้งอ่าโจวิลล็อกนะฮะ คือทั้งสองคนนี้ลงมาแล้วช่วยเกม ของนิวคาสเซิลได้ดีเลยคือดึงเวลาถ่วงเวลาเข้ามุมธงเตะอัดเข้ามุมธงเตะอัดโตนาลี่ก็ เชือกรองเท้าหลุดผูกเชือกรองเท้าโอ้โหอยากจะสะบดจริงๆเลย ก็นั่นแหละฮะตามสภาพครับลิเวอร์พูลนัดนี้ถือว่าโชว์ฟอร์มไม่ดีไม่ต้องโทษใครนะครับโทษที่ตัวเองเท่านั้นว่าตัวเองโชว์ฟอร์มไม่ดีเล่นต่ำกว่ามาตรฐานโทษที่ตัวเองเท่านั้นเลยครับวันนี้นิวคาสเซิลก็ต้องยอมรับว่านิวคาสเซิลโชว์ฟอร์มได้ดีครับโดยเฉพาะบรูโน่กิมาไลท์ผมชอบมากๆเลยครับ แกตัดบอลตรงกลางได้ดีครับจ่ายบอลก็ดีเข้าถึงลูกถึงคนคือบอลตัดได้ตัดแกตัดเลยอะแกถือว่าทุ่มเทจริงๆส่วนพวกนิกโป๊ปเนี่ยโอ้โหวันนี้ก็โชว์ฟอร์ม super save ครับจากลูกยิงของเคอร์ติสโจนแล้วก็ปัดด้วยมือเดียวนะนิกโป๊ปแดนเบิร์นกองหลังวันนี้ฮะสามารถขึ้นไปมงทำประตูได้ เป็นประตูขึ้นนำของนิวคาสเซิลแดนเบิร์นก็เล่นดีนะวันนี้ทุกคนของนิวคาสเซิลถือว่าเล่นโอเคทุกคนครับ แต่ เอ็ม วี พี เกมนี้ผมให้บรูโน่กิมาไลครับที่วันนี้โชว์ฟอร์มได้ดีจริงๆครับ <sighs> ตอนที่ลิเวอร์พูลตีตื้นมาหนึ่งประตูต่อสองเนี่ย ผมลุ้นปาฏิหาริย์แล้วนะตอนนั้นขอให้ปาฏิหาริย์มีจริงจบเกมฮะ มีแต่ปฏิเพียนฮะปาฏิหาริย์ไม่มีฮะ <laughs> มันเศร้าใจฮะ ลิเวอร์พูลฮะจากสี่แชมป์เหลือสามเหลือสองจนวันนี้ฮะวันนี้เหลือหนึ่งและไม่รู้ว่าไอ้ที่เหลือหนึ่งเนี่ยจะทำสำเร็จหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อช่วงหัวค่ำก่อนที่ลิเวอร์พูลจะเตะเนี่ย อาร์เซนอลที่สองของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกก็เปิดบ้านเอาชนะเชลซีมาหนึ่งประตูต่อศูนย์และตอนนี้อาร์เซนอลจี้ลิเวอร์พูลเหลือสิบสองคะแนนครับและยังแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดหากอาร์เซนอลแข่งแมตช์ตกค้างเนี่ยแล้วชนะก็จะเหลือเก้าแต้มห่างจากลิเวอร์พูลนะโอ้โหและเกมก็ยังเหลืออีกตั้งหลายแมตช์นะ ตอนนี้ฮะลิเวอร์พูลเริ่มร้อนๆหนาวๆแล้วแต่ผมร้อนจัดเลยตอนนี้โอ้โห พรุ่งนี้ไม่กล้าไปทำงานเลยฮะ คนที่ทำงานเนี่ยจะล้อผมขนาดไหนครับเนี่ยโอ้โหพรุ่งนี้วันจันทร์ด้วย ตายแล้ว <laughs> ก็ขอแสดงความยินดีกับนิวคาสเซิลด้วยนะครับที่สามารถคว้าแชมป์ในระดับเมเจอร์เป็นแชมป์คาราบาวคัพ ในรอบเจ็ดสิบปีเลยนะที่นิวคาสเซิลไม่สามารถคว้าแชมป์ระดับเมเจอร์ได้หรือว่าตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Mister T Football ด้วยนะครับวันนี้ผมไม่มีอะไรจะพูดอะ ขอให้เด็กหงส์ จงเดินหน้ากันต่อไปฮะ อยู่ที่บอกอารมณ์ บ๊ายบายครับผม สู้ๆ